มันไม่ง่ายที่จะเห็นซิตี้เนี่ยเขาเรียกว่าโดนวิลล่ากดโดนสักทีมกดน่ะแบบ
ครับ ครับ อ่า
งอหัวไม่ขึ้นน่ะนะ
เมื่อผ่าน สิบห้า นัดไปแล้วเนี่ยแมนซิตี้ยังคงได้รับความไว้วางใจให้เป็นเต็งหนึ่งเหมือนเดิมนะพี่
ครับ
เออ
อืม
ตานี่หนึ่งทับหนึ่งเลย
คือแมนซิตี้เนี่ยถ้าเกิดได้แชมป์ในซีซั่นเนี้จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่เนาะคือแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดต่อกันไม่เคยมีใครทำได้
ครับ ครับ ใช่ ครับ
นะครับแมนยูไนเต็ดก็ได้แค่สามนะครับ
อืม
แต่ทีนี้อ่ะซิตี้เนี่ยปีนี้ดูแผ่วแผ่วลงไป
ครับ อาร์เซนอลที่นำจ่าฝูงอยู่ครับพี่ ตามมาเป็นเต็งสอง สิบเอ็ดทับสี่ ก็ได้รับเครดิตที่ดีขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ
ทีมของมิเคลอาร์เตต้า
คือเขาบอกไอ้ชนะลูตันเนี่ยที่ยิงได้
ครับ
ทดเวลานาทีสุดท้ายเนี่ยมันคือ character แชมป์แต่ในมุมพี่เนี่ยพี่มองอย่างนี้เป็นพี่มองว่าถ้ามันจะเป็น
ครับ
character แชมป์จริงมันต้องเกิดขึ้นในช่วงท้ายซีซั่น
เข้าได้เข้าเข็ม
ที่มันกดดันกว่านี้
อ่า อ่า ลิเวอร์พูลเต็งสามพี่ อันนี้ก็ถือว่าสมราคานะ เจ็ดทับสอง อ่า ยิ่งเล่นยิ่งดี
ในเกมที่คนได้สามคะแนนกูว่าทำได้อ่ะกูไม่ได้หนักใจอะไรมาก
ใช่ใช่ โอ้สี่จากห้านัดหลังทุกรายการ
ตรงนี้ก็สำคัญ
ก็ก็มีแค่เป็นเสมอซิตี้เท่านั้น แต่อันดับเต็งสี่ที่ขึ้นมาในแอสตันวิลล่าได้รับการพูดถึงเยอะเลยนะครับ
เออ นั่นน่ะดิ
ยี่สิบแปดทับหนึ่ง อืม เป็นไงพี่ไอเมรี่
เออ คืออันนี้ถ้าเราไม่เห็นนะอ่ะถ้าเปรียบว่ามาอัตราต่อรองนะครับของบริษัทและพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษใช่ไหมหนึ่งซิตี้สองอาร์เซนอลสามลิเวอร์พูลมันก็ตามหน้าเสือนะแต่ทีนี้สี่หลายคนสงสัยเป็นใครสเปอร์เปล่าวะแมนยูเต็ดเปล่าวะนิวคาสเซิลเปล่าวะปรากฏว่าไอ้บริษัทและพนันถูกกฎหมาย
ครับ อืม ครับ
bookmaker เชื่อใจแอสตันวิลล่าเว้ยเซอร์ไพรส์นะ
ใช่